ต้องบอกเลยว่ามันเฉียดเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าสิบหกกันเลยไม่ใช่ผ่าแปดแล้วล่ะเช้านี้มีโทรศัพท์จากสุภาพบุรุษท่านหนึ่งให้ฟังว่า ร่างกายตัวเองเนี่ย ร้อนมากเลย ร้อนวูบวาบ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะแดงหมดเลย ตาเนี่ยก็แดง มันร้อนบอกไม่ถูกเสร็จแล้วมันก็จะมีอาการปวดหัว ตีขึ้นข้างบน ปวดแบบที่ไม่เคยปวดมาก่อน ก็เลยถามว่าแล้วระบบขับถ่ายเป็นยังไงคะ คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะดิฉันคุยอะไรก็แล้วแต่มักจะต้องถามเรื่องของระบบขับถ่ายก่อนเพราะอะไร เพราะระบบขับถ่ายเป็นช่องทางในการที่ร่างกายจะขับพิษได้ใหญ่ที่สุดและดีที่สุด ดังนั้นถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีมันก็จะตามเอาปัญหาอื่นๆลากกันตามมาให้เรา เริ่มไม่ถ่ายสิครับอาจารย์มันคือปัญหาแหละที่ผ่านมาผมก็ถ่ายได้ดีนะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรมาพักใหญ่แล้วผมก็ระวังเรื่องอาหารแสลงอาหารการกินต่างๆผมก็ระวังไม่ได้กินอาหารทอดละแต่ว่าก็คืออาหารผัดอะไรก็มีบ้างแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือมันร้อนบอกแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย คุณไปทำอะไรมา ไม่เลยครับผมไม่ได้ทำอะไร เป็นแต่เพียงว่า เมื่อเดือนที่แล้ว ก็กลับไปบ้านแล้วไปนั่งทานเหล้ากันกับเพื่อนๆล้อมวงกันแหละนะคะที่ไม่ได้เจอกันมานาน อาจารย์ลองคิดดูสิว่าอากาศมันร้อนขนาดเนี้ย ก็กินเหล้ากันกินกันตั้งแต่เช้า จนถึงบ่าย มันร้อนครับ พอมันร้อนเนี่ยก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำพอออกมายังไม่ทันจะได้พักเลยเหงื่อแตกอีกแล้ว ก็เลยเอาน้ำแข็งใส่เสื้อยืดแล้วก็มาถูที่ผิว ปรากฏว่ามันก็เย็น สักพักหนึ่งเหงื่อก็ออกอีกเป็นอยู่อย่างเงี้ย ขณะเดียวกันก็คือดื่มเหล้าไปด้วย พอตกเย็นวันนั้นครับผมจะมีอาการเหมือนกับเป็นไข้ แต่วัดไข้แล้วเนี่ยปรากฏว่าไข้ก็ไม่ขึ้นก็วูบวูบวาบวาบวูบวูบวาบอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันก็มีอาการที่ว่าในท้องเนี่ยเริ่มที่จะมีลม อาการแบบนี้ค่ะมันต้องดูนะคะว่าด้วยอากาศที่ร้อนแบบนี้ แล้วเราไปดื่มเหล้า แอลกอฮอล์ค่ะมันก็จะเผาอยู่ข้างในในขณะเดียวกันเราก็กินน้ำแข็ง แล้วก็เอาน้ำแข็งมาถูตามตัวนะคะมันเป็นการ ต้องเรียกว่าขังความร้อนที่มันควรที่จะกระจายออกเนี่ยค่ะขังให้มันอยู่ข้างใน มันก็ระอุอยู่ข้างใน ดังนั้นค่ะอวัยวะภายในเนี่ยมันก็จะถูกเผาการไหลเวียนโลหิตมันก็ตีนะคะตีกลับไปกลับมาไม่รู้จะร้อนดีหรือจะเย็นดีจะร้อนดีหรือจะเย็นดี นี่คืออันตรายมากๆเลย แม้กระทั่งคนที่ไปตากแดดมาหรืออยู่ในอากาศร้อนๆปัจจุบันนี้ค่ะ ยังไม่แนะนำให้ดื่มน้ำแข็งเลย แต่นี่ดื่มเป็นเหล้า แน่นอนค่ะร่างกายเขาปรวนแปรส่วนเซไปหมดแล้ว อย่าว่าแต่คนดื่มเหล้าเลยค่ะแค่น้ำเย็นขนาดนี้ก็ยังไม่ควรดื่มเพราะมันจะเป็นการไปขังความร้อนเอาไว้จริงๆมันควรจะกระจายมันออกมันจึงจะถูกต้อง ปัจจุบันนี้น้ำเย็นๆต้องเว้นไว้ก่อนนะคะถ้าไม่ได้เดือดร้อนมากมายก็คือแนะนำให้เว้นเป็นน้ำเย็นแล้วดื่มในอุณหภูมิห้องดื่มน้ำในอุณหภูมิห้องปัจจุบันแม้น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะเอามาตั้งไว้เฉยๆเนี่ยน้ำก็ยังอุ่นเลย ดังนั้นค่ะ ควรที่จะดูแลร่างกายด้วยการดื่มน้ำอุณหภูมิห้องให้เพียงพอเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ลำไส้จะแห้งเส้นจะแห้งเลือดจะหนืดเลือดจะแห้ง มันก็จะทำให้ก่อโรคหลายๆโรคเช่นเนื้องอก หรืออื่นๆที่คุณคาดไม่ถึง ดังนั้นค่ะการดูแลเบื้องต้นขณะนี้ถ้าร้อนแบบนี้ดิฉันจะบอกอีกครั้งนะคะก็คือการทำน้ำไชเท้าดื่มค่ะมีประโยชน์เพียงแค่เราใช้ให้ถูกดังนั้นสุภาพบุรุษท่านนี้วิธีการก็คือท่านร้อนมาก ก็แนะนำว่าหยุดดื่มเหล้าได้แล้วนะคะเพราะตามที่ท่านเล่ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเฉียดนะคะต้องเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าสิบหกกันเลยไม่ใช่ผ่าแปดแล้วล่ะค่ะผ่าสิบหกค่ะสำหรับท่านอันตรายมากท่านมีโอกาสเลยนะคะที่จะเป็นอะไรโน่นนี่นั่นรอดมาได้ก็คือปลอดภัยมากๆแล้ว อาการของสุภาพบุรุษท่านนี้นะคะดิฉันก็แนะนำให้ท่านไปทานยา ประสาทจันแดง เพราะตอนนี้ต้องเรียกว่าพืชสมุนไพรนะคะจะเป็นน้ำใบเตยน้ำใบบัวบกน้ำใบยะนางเอาไม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าร้อนมากก็กินประสาทจันแดงซึ่งในประสาทจันแดงจะมีฝางอยู่ด้วยฝางจะมีคุณสมบัติในการทำความสะอาดเลือดแล้วก็บำรุงเลือดด้วยแนะนำค่ะสำหรับประสาทจันแดงสำหรับดูแลช่วงเวลานี้นะคะถ้าหากมีอาการร้อนกันขนาดนี้เดี๋ยวเราพบกันในแกะกล่องยาไทยสวัสดีค่ะ